สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยเบื้องหลังชื่อวงของ BLACKPINK กัน วง BLACKPINK นั้นได้นำสองสีที่เป็นที่นิยมนี่ครับเปลี่ยนให้เป็นชื่อของหนึ่งในเกิร์ลกรุ๊ปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล K-pop Supergroup ก่อตั้งขึ้นในปี 2559 โดยบริษัทบันเทิงเกาหลีใต้อย่าง YG Entertainment แม้ว่าเดิมทีนั้นวงนี้ควรจะมีสมาชิก 9 คน แต่บริษัทนั้นกลับตัดออกให้เหลือ 4 คน พร้อมกับเธอทั้ง 4 คนที่โด่งดังณขณะนี้ เริ่มต้นพี่ใหญ่อย่างจีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า BLACKPINK แม้ว่าวงนี้เพิ่งจะออกสตูดิโออัลบั้มเพียงแค่ 2 อัลบั้ม แต่ก็เพียงพอที่จะสร้างซิงเกิลถึง 12 ซิงเกิล และทำให้พวกเขานั้นเป็นหนึ่งในกลุ่มที่รู้จักมากที่สุดในโลก วันนี้เราจะมาไขความลับเบื้องหลังความหมายของ BLACKPINK กัน สีดำและสีชมพูนั้นรวมกันก็มีความหมายพิเศษ ก็คือวงหญิงล้วน โดยเจนนี่และโรเซ่นั้นยอมรับว่า ตอนแรกพวกเขาลำบากใจกับการคิดชื่อวง และพยายามหาคำตอบที่จะอธิบายถึงพวกเธอ ถ้ามีสีดำและสีชมพูผสมกันในปริมาณที่เหมาะสม เราคงเลือกสีนั้นไปแล้ว แต่เนื่องจากเราหาสีนั้นไม่เจอ เจนนี่นั้นได้อธิบายกับ Access Hollywood เราแค่เอามันมารวมกัน แล้วก็กลายเป็นคำเดียวกัน โรเซ่กล่าว เมื่อสี่สาว BLACKPINK นั้นกล่าวว่า เราต้องการแสดงความหลากหลายของกลุ่ม และแนวเพลงที่แตกต่างกันและหลากหลาย ที่เราสามารถลองทำและแสดงให้พวกคุณเห็น เจนนี่กล่าวเสริมขึ้นมา พร้อมกับบอกต่อว่า BLACKPINK มี2สี ซึ่งเป็นตัวแทนของเรามากที่สุด เพราะเราเป็นผู้หญิงมาก แต่ณขณะเดียวกันนั้น เราก็ดุดันมากเช่นกัน โรเซ่แชร์ในรายการจิมมี่คิมมี่ไรท์เรามีเพลงชื่อ Pretty Savage ซึ่งเข้ากับ BLACKPINK มาก และเราคิดว่ามันอธิบายในตัวตนของเราได้ดีที่สุด Pretty Savage นำเสนอในการเปิดตัวปีคศ 2020 ของ The Album และแม้ว่าจะไม่ได้มีการเปิดตัวเป็นซิงเกิลอย่างเป็นทางการ แต่ก็ติดชาร์ตในหลายประเทศ โดยขึ้นถึงอันดับ 2 ในชาร์ตยอดขายเพลงดิจิทัลโลก ส่วนความหมายเพิ่มเติมของ BLACKPINK นั้น ตัวแทนจาก YG กล่าวว่า BLACKPINK ยังแปลว่าสวยไม่ใช่ทุกอย่าง และแสดงถึงวิธีที่สมาชิกในวงผสมผสานทักษะและความมั่นใจเพื่อความสำเร็จ นอกจากนี้ยังหมายถึงกลุ่มสตรีพิเศษ ก่อนที่จะลงเอยด้วยชื่อที่ทำให้พวกเขากลายเป็น BLACKPINK จีซูนั้นเปิดเผยในการสัมภาษณ์ในรายการ Online Star Road ว่า ตัวเลือกก่อนหน้านี้ก็คือ Pink Punk Magnum และ Baby Monster และต่อมานั้นความสำเร็จของสี่สาววง BLACKPINK เป็นความสำเร็จระดับนานาชาติ BLACKPINK นั้นเปิดตัวซิงเกิลพร้อมกันถึง 2 เพลง ซึ่งได้แก่ Whistle และ Boombayah ในเดือนสิงหาคม 2559 ซึ่งขึ้นถึงอันดับหนึ่งในเกาหลีใต้ โปรเจกต์เต็มของพวกเขา The Album ตามมาในอีก 4 ปีต่อมา และเปิดตัวในอันดับที่ 2 ของ Billboard 200 ในสหรัฐอเมริกา และอัลบั้มที่ 2 ของพวกเขา ก็ได้แก่ Born Pink วางจำหน่ายในปี 2565 ซึ่งติดอันดับทั้งชาร์ต Billboard 200 และ Circle Album ในเกาหลีใต้ พร้อมกลายเป็นอัลบั้มที่ขายดีที่สุดสำหรับศิลปินกลุ่มหญิงจากเกาหลีใต้ นอกจากนี้ซิงเกิลทั้ง 12 ซิงเกิลที่ปล่อยออกมานั้น ยังขึ้นถึง 5 อันดับแรกในชาร์ต World Digital Song Sale ของ Billboard และสูงสุดใน 10 อันดับแรกในประเทศบ้านเกิดของพวกเธอ และในปี 2019 นั้น พวกเขาก็เป็นศิลปินเคป๊อปหญิงล้วนกลุ่มแรก ที่ได้แสดงที่